พี่ติ๊บคุกเข่าเลยเอาไปสามตัวตรงเลยลูก เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
คุกเข่าเนี่ยได้ให้ไปเลยสามตัว พี่ติ๊บขอสี่ตัว หมานะ พี่ติ๊บขอสี่ตัว
อันนี้กำลังไหว้ศาลพระภูมิอยู่นะคะ ได้ยินเสียงนกธรรมชาติ น้ำพุนี่คือรู้สึกว่า จะสวยงามมากเลยนะ คนจัดสวนนี่โอ้โห จัดดีมาก น้ำพุคือดูเป็นธรรมชาติ ดูสิ พร้อมกับทางเดินนะ โอ้โห คือสวยอะธรรมชาติ นะ ต้นไม้อะไรก็ประมาณนี้นะคะคุณแม่ นะคะข้าง ต้นไม้ข้างๆ ทางเข้า นะ ต้นมะละกอนะ ก็คือโตแล้วนะ อยากดูไหมอ่ะ ไปดูใกล้ๆก็ได้ นี่ โอ้โห ดูลูกสิ โอ้โห คือลูกเยอะมากนะคะมะละกอนะ นางฟ้า น้ำพุนางฟ้าค่ะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะคุณแม่ สวนนะคะ ธรรมชาติมาก ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าขวดน้ำที่ตั้งอยู่คือทำอะไร เดี๋ยวจะเอามาถ่ายรูปนะคะ เอา เป็นเครื่องมือใช้ในการถ่ายรูป นะคะ ถ้าอยากได้รูปอีกเดี๋ยวจะพยายามจะถ่ายรูป หามุมไปให้นะคะ ที่ไม่ถ่ายเพราะว่า เมมเต็มนะคะ เรื่องของเรื่องนี่คือไปไล่ลบรูปไล่ลบอะไรมานะคะ เนี่ยถึงได้มีอัดวิดีโอได้มีพื้นที่ให้อัด สวยค่ะคุณแม่ขาทางเข้านี่คือ นะคะ ธรรมชาติค่ะต้นไม้ด้านบนก็สวยงาม ต้นเนี้ยสวยมากแม่ต้นเนี้ยเนี่ย คือมันทำให้ดูบ้านดูมีสีสันน่ะแบบว่าอันอื่นมันก็เขียวๆใช่ไหมแล้วก็แบบแซมแดงๆมานี่คือคนจัดสวยมากนะคะ นี่ก็คือแซมแซมเขียวๆก็มีแซมแซมน้ำเงินมาแซมแซมเหลืองมาแซมแซมสีแดงๆชมพูชมพูมาคือ ดูดีมากใครมาจัดไว้คือโอเคมาก นะคะต้องยกเครดิตให้ คุณแม่มดหน่อยนะคะ ว่าโอ้โหมาแต่งสวนให้นะคะ นะคะ น้ำพุนี่คืออยากถ่ายมากเพราะว่า มันธรรมชาติอ่ะคุณแม่คือมันมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นมากจากเมื่อก่อน นะตอนที่หนูมาตอนนี้คือแบบ น้ำพุดูธรรมชาติโหดูแสงแดดสิ พร้อมถ่ายกับทางเดินนี่คือเข้ากันมากนะ อันนี้คือแดด ค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ ตอนประมาณบ่าย 2นะ มีสีธรรมชาติมาก สวยนะคุณแม่สวยเนี่ย เข้ากับทางเดินมาก ต่อไปที่จุดต่อไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะนกน้อยคือเหมือนของจริงมากแบบแรกที่เห็นก็คือเหมือนของจริงมาก อันนี้ก็คือแซมไว้อยู่นี้ก็คือดูดีนะคะ เป็นดูดีมากนะคะเข้ามามองแล้วเห็นเป็นแบบจุดเด่นตรงนี้มันจะดูไม่เขียวเกินไปนะคะ นี่ ในบ่อก็มี บัวด้วยนะคะแต่ตอนนี้บัวเริ่มจะแบบว่ามี ดินมันเริ่มแตกตัวนิดนึงเพราะว่าเปิดน้ำพุอยู่นะคะ นี่ แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้นะน้ำมันก็จะใสมาก นะ ต่อไปค่ะเดินต่อไปค่ะ เนี่ยต้นเนี้ย คือเวลาดอกมันร่วงอ่ะมันดูธรรมชาติมากนะมันเป็นแบบสีชมพูชมพูอย่างเงี้ยสวยมากเลย ขนาดตอนร่วงแล้วยังสวย <laughs> อันนี้ก็ใส่ เจกันอะไรเนี่ยตั้งไว้นี่ก็ดูดีดูแบบดูไม่เขียวไม่เป็นพุ่มแบบเขียวเกินไปดูให้มันดูมีมิติดูมีอะไรมากขึ้นนะสวยค่ะ หลังบ้านใครปลูกอะไรไว้ต้นอะไร บ้าง ขอโทษที่ไม่อาจแนะนำให้ได้เพราะว่าหนูไม่รู้จักต้นไม้จริงๆนะคะ การเจริญเติบโตก็ตามนี้แหละค่ะ คิดว่าต้นนี้มะม่วงหรือเปล่าใช่ไหมใช่มะม่วงไหมรู้สึกมันจะสูงขึ้นนะ ทางเดินก็มีนะคะเรียบร้อยนะทางเดินนะ เนี่ย